สวัสดีครับมาพบกับทีมงานแทงปวดแทงปวดนะครับ วันนี้พวกน้องๆปลาดานสะเทือน พวกน้องๆพี่ๆพาดานสะเทือนพาทัวร์นะครับ พาทัวร์สายคลองครับวันนี้ ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันครับ โอ้ตัวใหญ่ด้วยใช้ได้ใช้ได้
มองไม่โดนเลย
นี่ครับวันนี้ มากับพวกน้องๆปลาดานสะเทียนนะครับนี่ทีมงานคุณภาพนะครับนี่ กำลังสาวแล้วครับ นี่ โอ้ยสายสวยครับสายสวยไปโชว์นะครับ อ๋อ แจ๋วครับนี่ นะครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับน้องๆพาลุยครับวันนี้
นี่ครับปลาเกลือแล้ว
ระวังระวังระวังขวดน้ำหล่นนะ เมื่อกี้ปีกมันโดนเกือบหล่นนะ ปลาเกลือนั่นเลยนะ เหมือนใหญ่ไม่ใหญ่ เราก็เลือกแบบ โอ้โหปลาเกลือ <laughs> ในน้ำเหมือนใหญ่เลย นี่ครับปลาเกลือ นี่ครับวางเกลือเลยครับเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะอะไรถุงไม่พอใส่อะ
ไม่พอใส่
ถุงไม่พอใส่นะ
วางไว้
เห็นไหมถุงไม่พอใส่เลยครับนี่เป็นไงเป็นไง เจอขิงกันนะครับ <laughs> หวานเจี๊ยบไปไปครับลุยต่อ
แล้ว
โดนบ้างไม่รู้ โดนไว้โดนไว้ เฮ้ย นี่ครับ โอ้โห <laughs> ตัวเล็กครับไซส์ปลาเค็มครับ <laughs> แม่ ว่ายมาอย่างตัวเป็นโล นะครับไปลุยต่อครับวันนี้มากับน้องแบงค์นะครับนี่ น้องแบงค์บาดาลสะเทือนนะครับช่างแบงค์พาบุกครับวันนี้ นะครับไปลุยครับนี่ช่างแบงค์ยิงครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยสายวิ่งครับนี่ โหได้ช็อตเลยครับสองคนเลยครับช็อตสองคนนะครับนี่ เป็นไงครับนี่ ตัวจับลอกครับหมุนปื๊ดปื๊ดนี่แป๊บโอ้โหสายสวยครับ เนี่ยครับนี่หวานเจี๊ยบได้ช็อตสองคนเลยครับเนี่ย โอเคครับช่างแบงค์ได้เยอะนะครับวันนี้ขอดูหน่อยครับ
เนี่ยครับ
โอ้โห นี่ไม่ใช่น้ำแข็งนะครับปลานะครับข้างล่างเนี่ย ปลาทั้งนั้นเลยครับมีได้ปลาช่อนด้วยครับนี่ ปลาช่อนไซส์สวยครับครึ่งลังแล้วครับเดี๋ยวมาลุยต่อครับ
ไปครับ
ไปครับหวานเจี๊ยบ เจอยิงเลยนะแบงค์พี่มองไม่เห็นข้างหน้า แดดเข้าตาเต็มๆเลย หมูไซส์สวย โดน เรียบร้อย วิ่งปาด เนี่ยครับตัวเก็บไอตัวจับลอกครับดูครับลอกหมุนปี๊ดปี๊ดนะครับ แป๊บเดียวครับนี่ได้เรียบร้อยหวานเจี๊ยบครับได้ช็อตครับ นะครับแจ๋ว ลุยต่อครับ ช่างแบงค์แม่นครับ สุดยอดแล้ว โป๊ะโป๊ะ อุ้ยแบงค์นุ่นตัวใหญ่
ตัวขาวพี่ตัวขาวโอ้โหเต็มเต็ม
โดนแล้ววะ
โดนเดี๋ยวพี่วิ่งขนาดนั้น
โดนครับโดนแบงค์
ว่าของแท้
<laughs>
ยิงไม่ยิงด้วยนะ
เอ้ย แบงค์แม่นกว่าพี่เยอะ
ยิง ยิงคนเดียวนะพี่นะ
โอ้ไปใส่สวยว่ะ
อุ้ยสวยๆซ้ำป่ะพี่
ใส่สวยได้สวยซ้ำเลยซ้ำ
ล้อยางเลยนะพี่นะ
<laughs>
โอ้ยสวย
แต่ใส่ได้อยู่
โอ้ยเขียวปีครับเขียวปี
เอ้ ยนี่ครับนี่ครับไอ้
โอ้ของแท้
วันนี้มากับน้องแบงค์ไอ้ช่างแบงค์นะครับนี่ครับ
โอ้ย
ทีมงานบาดาลสะเทือนพาบุกนะครับ
ตัวสวยตัวสวย
ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ขนาดนั้นใช่อะ
สวยน่ะ
เออ
เออพี่อยู่อย่างเงี้ยแหละสบายดี
เออ ปิดก่อนเดี๋ยวแมวหลุด
พี่
นะ
แต่สะพานนั้นอ่ะ เจ๋งกว่านะ
เออเดี๋ยวให้น้องเขาจะมาเอาแมวอ่ะ
เดี๋ยวให้เด็ก นี่อีกตัวหนึ่งนะพี่ ตัวใหญ่ด้วย
เปิดแล้วเปิดแล้ว โหไม่เห็นโอ้
เฮ้ยวิ่ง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 
ไปไม่ใหญ่เท่าไหร่
เฮ้ยตัวสวยพี่ตัวสวย
ไม่เห็นช็อตยิงเลย
ติดตะข่าย ไอ้ติดสายไฟ
<laughs> ไปใช้ได้ใช้ได้เอ้ยสวยๆได้อยู่
อุ้ยอุ้ยไซส์สวยพี่ ตายเลย
เฮ้ยแบงค์ปลามันล่องว่ะ
ได้พี่
มันล่องไปล่องมา